กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการคดีเจ็บ EP 2 วันนี้เหตุการณ์ก็ยังอยู่ที่เสาเดิมครับแต่จะมีอะไรเพิ่มเติมไปดู เอ๊ะทำไมเทพารักษ์หัวยุ่งกว่าเดิมล่ะเอ๊ะทำไมพูดไม่รู้เรื่อง
ข้าอยู่นี่ต่างหาก เจ้านั่นน่ะ ผมหยอยว่าข้าตั้งเยอะ
อุ้ย ยุ่งจริง แบบนี้คิวจัดระเบียบสายต้องรีบกว่าท่านสินะ
ใช่แล้วข้าเลยบอกไงว่าข้าน่ะรอได้
แล้วมันอีกนานไหมกว่าจะถึงเสาท่าน เอ๊ะ แล้วจัดระเบียบยังไงทำไมสายถึงอยู่บนเสาล่ะ
เอ็งนี่ถามมากซะจริง ก็การจัดระเบียบคือการตัดสายเก่าที่ไม่ได้ใช้ออก และรวบให้สายไม่ตกหล่นลงมาต่างหากล่ะ และแต่ละสายก็จะมีการระบุเจ้าของสายด้วยนะ
หล่อไหมล่ะ
ซึ่งการจัดระเบียบก็จะถูกแบ่งตามความเร่งด่วน เช่นไอ้ที่หยอยทั้งตัวน่ะอาจจะไปทำอันตรายคนอื่นได้ก็จะได้รับการจัดการก่อนเมื่อมีคนโทรแจ้ง
เฮ้ย เป็นไรเฮ้ย ใจเย็นดิใจเย็น
ส่วนบางทีที่เองไม่เห็นสายแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าถูกนำลงดินไปแล้วต่างหาก ซึ่งต้องใช้การประสานงานและการวางแผนที่ถี่ถ้วนทำให้การดำเนินงานยากกว่ายังไงล่ะ เอ้า เข้าใจกันยัง
อ๋อเค
โอเค เข้าใจแล้วจ้า
เข้าใจแล้วจ้า
ย้ำอีกครั้งภาพที่คุณเห็นอยู่นี้เป็นเหตุการณ์จริงเทพารักษ์ที่เห็นในเหตุการณ์ก็เป็นเทพารักษ์จริงๆไม่ใช่ตัวแสดงและหากคุณพบเห็นสายสื่อสารรกรุงรังแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่ Line @NBTC1200 กสทช.จะประสานงานเพื่อดำเนินการต่อไป
โอ้ยรีบเก็บสายเถอะนะ